มีอีกท่าหนึ่งนะคะที่จิ๊บอยากมาแชร์ให้ดู เมื่อกี้ไม่ได้ทำเลย อ่ะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้ยกขา ให้เหมือนกับเราเอียบแบบนี้เอาไว้สองฝั่งนะ แล้วฝั่งขวา คือให้ให้รู้สึกว่าเข่ามันลอยนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าเข่าจิ๊บลอยอยู่ แล้วค่อยๆยกขึ้นนะ ยกขึ้น แต่ว่าให้รู้สึกว่ากระดูกตรงนี้มันยังติดกับพื้น คือยกแค่นิดเดียวนะคะ มันจะได้กล้ามเนื้อหลังตรงนี้ ใครที่ปวดหลังฝั่งขวาหรือซ้าย ทำท่าแบบนี้ดีมาก ยกขึ้นค้างเอาไว้นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ลงนิดเดียว แล้วขึ้นใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข่าตรงนะคะ อย่า อย่างอเข่า ทำสองฝั่งเหมือนกัน เวลาทำจิ๊บก็นอนอย่างนี้ไปเลยนะ สลับอีกฝั่งนะคะ ทำเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สะโพกห้ามยกขึ้นนะคะ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อ เอ่อ กระดูกแหลมๆตรงนี้มันติดพื้นนะ อย่ายกขึ้นมา ไม่ใช่ยกงี้นะ ผิดนะ ยกแค่นี้พอนะคะ ให้มันรู้สึกเกร็งตรงนี้ แล้วก็ขาซ้ายตรงห้ามงอนะ ค้างเอาไว้ สิบครั้ง สิบวิ แล้วก็ผ่อนลง แล้วก็ขึ้นนะคะ ทำสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็คล้ายๆท่าซูเปอร์แมนแหละ แต่ว่ามันจะรู้สึก specific ที่ก้นทางฝั่งซ้ายหรือขวา อ่ะ lower back ที่ซ้ายหรือขวามากกว่ากันเท่านั้นแหละนะคะ จิ๊บก็ทำทั้งอันนี้ด้วย แล้วก็ทั้งท่าซูเปอร์แมนด้วย ยืด อันนี้คือสามารถยืนได้นะคะ จริงๆ ทำอย่างนี้นะคะ ตอนยืนแล้วก็โค้งลงมา อันนี้จะได้ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงสะโพกเลย ได้กล้ามเนื้อส่วนนี้ ค้างเอาไว้นะ อย่าลืม โอเค แล้วก็อันนี้จะมาในส่วนของ ยกขาขึ้นแล้วเกร็งเอาไว้นะคะ นี้จะได้เรื่องของสะโพกแล้วก็ lower back เหมือนเดิม ลงขึ้น นับประมาณ สี่สิบ วินะคะ แล้วเราก็สลับข้าง ค่อยๆทำช้าๆนะ โอเค แล้วถ้ารู้สึกมันง่ายเกินไปนะคะ เรามีท่าหนึ่งคือท่านี้ ให้ยกขึ้นยกลงนะคะ ค้างเอาไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ผ่อนลง หายใจเข้า ขึ้น หายใจออกนะคะ แล้วก็นับใหม่ ท่าหมาฉี่ ทำสลับสองข้างนี้เลยนะคะ จะได้ทั้งสะโพกแล้วก็หลังด้วย แล้วก็เกร็งมาถึงสะโพกด้านซ้ายเลยนะคะ อืม ทำช้าๆ ท่าพวกนี้คือฝึกสมาธิดีมาก เมื่อทำเสร็จทั้งสองข้างนะคะ ก็ให้ยืดกล้ามเนื้อด้วยการทำแบบนี้ หมอบ โอเค เดี๋ยวจิ๊บจะทำท่าพิเศษให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นท่าที่จิ๊บได้มาจากพี่หนึ่งที่สอน เอิ่ม เขาเป็นนักกายภาพบำบัด ที่สระบุรีชื่อคลินิกก็ชื่อ Treat and Train นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของ เอ่อ เล่นกีฬาบาดเจ็บ เจ็บหัวเข่า เจ็บตรงนั้นตรงนี้ ที่คิดว่า เอ่อ ไม่อยากผ่าตัดนะคะ ไปหาพี่หนึ่งได้ พี่หนึ่งก็จะเช็คสภาพร่างกายให้เรา อ่ะ อันนี้ก็เป็น exercise ของสะโพกนะคะ ตรงเนี้ย โอเค ยกก้นขึ้นนะคะ แล้วก็ อันนี้จะได้เรื่องของ joint stability เพราะว่า joint จิ๊บหลวมไปหมดเลย แล้วก็มันไม่มีความสมดุลนะคะ ก็จะทำแบบนี้ช้าๆ ประมาณ สิบ ครั้ง สี่ ห้า หก ยกก้นตลอดเวลานะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ พยายามให้ให้รู้สึกว่ามันได้กล้ามเนื้อส่วนนี้ที่ทำงาน อ่ะ สลับอีกฝั่งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ พร้อม ถ้ารู้สึกว่าสองฝั่งนี้ทำสลับกันไปประมาณสิบครั้งแล้วเนี่ย เราก็พร้อมที่จะทำสองฝั่งนะคะ ยกก้นขึ้น แล้วก็พยายาม control ลูกบอลให้มันอยู่ตรงกลางเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า หยุดแล้วก็พักนะคะ พักก่อน แล้วก็ทำซ้ำเหมือนเดิมนะ ลองเล่นแบบนี้ทุกวันนะคะ ทำบ่อยๆ ทำน้อยๆ แต่ทำถี่ๆนะคะ อันนี้